การผลัดเซลล์ผิวเกิดที่ชั้นบนสุดของหนังกำพร้า ซึ่งเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เซลล์ผิวชั้นนอกสุดเป็นเซลล์ผิวที่มีอายุมากที่สุดค่ะ เมื่อมีการเสื่อมสภาพเนี่ยก็จะเกิดการหลุดลอกออกไปกลายเป็นขี้ไคลนั่นเอง ซึ่งปัจจัยที่มีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ถ้าผิวมันเนี่ยก็อาจจะผลัดเซลล์ผิวได้ช้ากว่าคนที่มีผิวแห้งนะคะ อีกทั้งนะคะอายุก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกัน ในวัยเด็กจะมีค่าเฉลี่ยการผลัดเซลล์ผิวอยู่ที่ สิบสี่ วันอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ค่าเฉลี่ยการผลัดเซลล์ผิวจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะคะ อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบ วันนะคะ และถ้าอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งช้าลงนะคะ ถึง ห้าสิบห้า วันได้เลยทีเดียว ประกอบกับนะคะในปัจจุบันนะคะ เราเจอทั้งฝุ่นควันมลภาวะ แสงแดด แล้วก็สารเคมี ก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมนะคะ อยู่บนผิวหนัง แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวของเราช้าลงค่ะ ดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเนี่ยสัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้งนะคะ จะช่วยขจัดความหมองคล้ำนะคะ ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูเรียบเนียน แล้วก็ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับนะคะใครนะคะที่ไม่อยากพลาดเคล็ดลับแล้วก็ข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพจ Sarolux Thailand Head Office กันไว้ด้วยนะคะ